โอ้ย ฮอดศาลแล้ว หม้องนี้ติที่เราต้องไปถามเขาอ่ะ ขึ้นไปชั้นหนึ่งพุ่นเด้อไป โอ้ยผ่อนชำระค่าปรับครบแล้วเนี่ยยามใดสิได้ที่ดินคืน นี่มันเดือนหนึ่งแล้วเด้เนี่ยที่ไปถามผู้ใดได้ โอ้ยนั่นเจ้าหน้าที่อ่ะไปถามเราเบิ่งดู
สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
สวัสดีครับ คืออยากสอบถามว่าที่ดินที่นำมาวางเป็นหลักประกันตอนนี้ได้ชำระค่าที่ดินครบแล้วเมื่อไหร่จะได้คืนเหรอครับ
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 119 วรรค 2 วางหลักไว้ว่า เงินสดหรือทรัพย์สินอื่นที่นำมาวางเพื่อเป็นหลักประกัน ตามมาตรา 114 ไม่อยู่ในข่ายที่จะถูกอายัดเพื่อชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้อื่น จนกว่าจะมีการถอนสัญญาประกันหรือถอนหลักประกัน กรณีที่จะถอนหลักประกันย่อมทำได้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เมื่อคดีถึงที่สุดแล้ว และได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา 2. เมื่อความรับผิดตามสัญญาประกันหมดไป กรณีเมื่อผู้ประกันมอบตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยคืนต่อเจ้าพนักงานศาล หรือกรณีที่ผู้ประกันผิดสัญญาประกันต่อศาล แต่สามารถติดตามตัวผู้ต้องหาหรือจำเลย ส่งคืนแก่ศาลได้ และศาลได้มีคำสั่งงดค่าปรับ และในกรณีที่ผู้ประกันชำระค่าปรับครบถ้วนแล้ว ความผิดตามสัญญาประกันย่อมสิ้นสุดลง ศาลจะต้องคืนทรัพย์หลักประกันแก่ผู้ควรรับไป 3. โดยเหตุอื่น เช่น กรณีที่ผู้ประกันเสียชีวิตก่อนผิดสัญญาประกัน ไม่อาจถือได้ว่าผู้ประกันผิดสัญญาประกันต่อศาล สัญญาประกันย่อมระงับ และไม่มีผลผูกพันทายาท หรือในกรณีที่สิทธิในการดำเนินคดีอาญามาฟ้องระงับไปก่อน มีการผิดสัญญาประกัน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 39 หรือในกรณีที่มีการยื่นคำร้องขอเปลี่ยนหลักประกัน และศาลได้มีคำสั่งอนุญาตให้เปลี่ยนหลักประกัน ให้ดำเนินการคืนทรัพย์หลักประกันแก่ผู้ประกันหรือผู้ควรรับไป
เอาเราอันขั้นตอนการขอคืนหลักประกันเนี่ยยี่ต้องเฮ็ดจั่งใดต่อค่ะ
ขั้นตอนในการขอคืนทรัพย์หลักประกัน ให้เจ้าพนักงานศาลที่ได้รับการแต่งตั้งดำเนินการตรวจสอบสารบบบังคับคดีผู้ประกัน รวมทั้งตรวจสอบโปรแกรมฐานข้อมูลความรับผิดผู้ประกัน หากปรากฏว่าผู้ประกันยังคงผิดสัญญาประกันในคดีอื่น ในศาลเดียวกัน ให้เจ้าพนักงานศาลที่ได้รับการแต่งตั้ง ในคดีอื่น ยังคงมีหน้าที่ที่ต้องบังคับคดีตามสัญญาประกัน โดยต้องเสนอรายงานเจ้าหน้าที่ต่อศาลนั้น เพื่อให้ศาลทราบว่าผู้ประกันมีทรัพย์สินที่สืบพบที่ใช้เป็นหลักประกันในคดีอื่น และหลุดพ้นความรับผิดตามสัญญาประกันในคดีอื่นเรียบร้อยแล้ว โดยขอให้ศาลมีคำสั่งอายัดทรัพย์สินดังกล่าว เพื่อดำเนินการบังคับคดีต่อไป กรณีผู้ประกันผิดสัญญาประกันในศาลอื่นศาลเดียว ให้เจ้าพนักงานศาลที่ได้รับการแต่งตั้ง แจ้งเป็นหนังสือไปยังศาลที่ผู้ประกันยังคงผิดสัญญาประกันทราบเป็นการด่วน ว่าทรัพย์หลักประกันได้หลุดพ้นความรับผิดตามสัญญาประกัน หากมีความประสงค์ที่จะบังคับคดีกับทรัพย์หลักประกันดังกล่าว ให้แจ้งกลับไปยังศาลที่หลักประกันนั้นได้หลุดพ้นความผิดภายใน 3 วัน กรณีผู้ประกันผิดสัญญาประกันในศาลอื่นหลายศาล ให้เจ้าพนักงานศาลที่ได้รับการแต่งตั้ง แจ้งเป็นหนังสือไปยังศาลที่ผู้ประกันผิดสัญญาประกันทุกศาลที่ตรวจสอบพบทราบเป็นการด่วน ว่าทรัพย์หลักประกันได้หลุดพ้นความผิดตามสัญญาประกัน ในคดีที่ผู้ประกันขอคืนทรัพย์หลักประกันเรียบร้อยแล้ว หากศาลใดแจ้งความประสงค์ที่จะบังคับคดีกับทรัพย์ต่อมากกว่า1ศาลขึ้นไป ให้พิจารณาจากศาลใดที่แจ้งความประสงค์ที่จะขอบังคับคดีกับทรัพย์หลักประกันมาเป็นลำดับแรก และให้ดำเนินการจัดส่งเอกสารสำคัญเกี่ยวกับหลักประกันแก่ศาลที่แจ้งความประสงค์มาเป็นลำดับแรก หากศาลใดที่จะขอบังคับคดีกับทรัพย์หลักประกัน ให้ดำเนินการขอเฉลี่ยทรัพย์กับศาลที่แจ้งความประสงค์มาเป็นลำดับแรก ทั้งนี้การดำเนินการตามหลักเกณฑ์ที่ได้กล่าวมานั้นมิให้ถือว่าเป็นการบังคับคดีข้ามคดี แต่ให้ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่สามารถสืบพบ สามารถดำเนินการบังคับคดีได้ตามกฎหมาย ตามหนังสือสำนักงานศาลยุติธรรมที่สย 024/ว 253 วงเล็บป ลงวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 และหากศาลใดที่จะขออายัดทรัพย์สินของผู้ประกันต่อนั้น ต้องปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 300 ห้ามไม่ให้เจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์สินหรืออายัดสิทธิเรียกร้องของลูกหนี้ตามคำพิพากษา หรือขายทอดตลาดเกินกว่าที่จะพอชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา หากไม่ปรากฏว่าผู้ประกันผิดสัญญาประกันในคดีอื่น ทั้งในศาลเดียวกันและศาลอื่น ให้คืนทรัพย์หลักประกันแก่ผู้ประกันตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 116 ประกอบกับมาตรา 118 ค่ะ
โอ๊ย มันเป็นจั่งซี้นี่เอง เข้าใจแล้ว ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะ
อ๋อ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ